ไอ้แหลก
Marked a location.
โอเค
เฮ้ย น็อกยากน็อกเกนยังไง ไป อันนี้ขับรถไว้ใจพี่ได้ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่คว่ำก็ระเบิดมีสองอย่าง บอดเหรอเอ็มบอกโดนบ่อยแล้วครับฟาร์มเยอะ โอ้โหบอด ลงต่อหน้าต่อตาเลยนะ แน่นอนจริง เอา
วงหนีพี่
Someone has been here. Has been here.
หืม
วงหนี
อะไรนะ
วงมันหนีพี่
แจ๋ว จริงไม่ได้ให้แบบว่าเรายิงเครื่องบินตกเลยนะ ส่งไอ้ดรอปนี่
Marked a location.
ไป เอาเลยนะ เฮ้ย มีตัวมา อะไรยิงกันอ่ะเฮ้ยตามไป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 ขึ้นรถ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 เร็ว รถเร็ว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  แจมได้แจมได้ แต่ลง อยู่ใต้เนิน
Enemies ahead!
มันขับรถหนี สวยเอ็มสวย
Wow!
มีอีกปะ เหมือนจะมีอีกนะ
Marked a location.
ใช่ใช่ใช่หลังกำแพง วงมาแล้ว รอเลยก็ได้ นั่นเน่ะยิงสามชาเลยเว้ยเฮ้ย อะไรลูกมันเยอะให้มันยิงไป มันยิงใครวะ
อย่าเสือก
เออเอาดิเอาเอาดิ
Marked a location.
อ้าว
I got supplies.
ดึงได้ป่ะเนี่ย
Marked a location.
ไปดักข้างบนดีกว่าดึงแนบได้ป่ะ
Marked a location.
มันอยู่ตรงไหนวะ ทะลึ่งทะลึ่ง แสบจริงนะตัวนี้นะ หมดแล้วหมดแล้ว ดึงเลยดึงเลย โจแนบ ดึงไม่ทันเหรอเดี๋ยวไง
อยู่ในวงอยู่พี่
ใช่ เจ็ดตัว
เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง
Watch out!
ไหน
Out!
ไกลเกิน อ๋อพี่เห็นแล้ว
เลือดมาพี่ฮะ
รถมันเปล่า
สองตัว
ไม่ไปสองดิ นั่นเป็นตี้เลยมั้งเนี่ย
วิ่งวิ่งมา
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา
รถตี้คือรถตี้
ขวามือรถมาขวาหรือซ้าย
ใช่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  ขวาขวาขวา
วิ่งมา สาม ตัว
Watch out!
ตรงนี้สามแล้วก็มีรถตรงนี้อีกตัว ให้รถอีกคันหนึ่ง
รอรอพี่รอ บนบ้านหนึ่งตัว รอนะพี่ ตัว อืม
เฮ้ย
สวนมา
ไม่มันมีตัวไหนยิงพี่อีกวะ
ตัวซ้ายพี่
Enemies ahead!
มันน็อกไปแล้วนะ มันน็อกไปแล้ว ยิ้มยิ้ม ยิ้มดึงไว้ก่อนยิ้ม
เบอร์สี่มาแล้วพี่
เออให้ให้มันบวกกันก่อน เอ็มมายังเอ็มเออเอ็มมาช่วยหน่อยเอ็มข้างหน้าไม่บวกกันอยู่
Enemies ahead!
ใต้เนินใต้เนิน
Enemies ahead! Ahead!
เฮ้ยสาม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  สามอะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาเล่นข้างหลัง ถอยมาเล่นในวงก่อน ไอ้หลังเข้า อ๋อเห็นละ
พี่เนิน
อยู่ตรงห้องน้ำอะ
โอ้
ตามไหม มาแล้วข้างหน้ามา ยิ้มข้างหน้ายิ้มมาแล้ว
ไว้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จุดได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Enemies ahead!
เห็นละเห็นละใช่ใช่ใช่ยิ้มยิ้มยิ้มตามก่อน
เบอร์สี่ตามมาหลังมันเลยครับ
สวย
เฮ้ยพี่ขวาขวา ขวาพี่ขวาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห
ไปไป เจ็บฉีกเจ็บฉีก
มาแบบอือหือ